มาอัปเดตสวนผักในกล่องโฟมอีกแล้วค่ะ เมื่อคืนนี้ฝนตก ฝนตกอยู่เบิดคืน ฝนตกรินปล่อยๆ ค่ะ ตื่นยามมื้อเช้ามาก็มีแสงแดด แสงแดดอ่อนๆ ผักเพิ่นสิมักแบบนี้ค่ะ ผักมักแสงแดด มักน้ำฝนที่เพียงพอค่ะ แต่ว่าฝนตกหลายเพิ่นก็บ่มักคือกัน ผักกาดหินเก็บไปขายแล้วรอบหนึ่งค่ะ เทิงเก็บกินเก็บขาย ก็ยังงามอยู่คือเก่า บ่นึกว่าเพิ่นสิงามขนาดนี้ค่ะ ใส่ปุ๋ยไปเทื่อเดียวเอง ตั้งแต่เพิ่นยังน้อยๆ อยู่พุ้น เฮาก็เอาน้ำจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงมาฉีด เบิ่งค่ะ งามคัก ต้นใหญ่แล้ว เสาร์นี้สิให้เฒ่าแม่เอาไปขายให้ ถ้าแม่นเอาไว้อีกมันก็สิแก่เกินไป ก็บ่เป็นตากินค่ะ โอ้ย ธรรมชาติบ้านข้อย พุ้นน่ะพี่น้อง พุ้น เสียงไก่ เสียงนก ไก่แจ้ มันขันอยู่เบิดมื้อแหม หนวกหูขนาดเลย ทางนั้นก็สิเป็นนกเด้ ข้างบ้านนะ ข้างบ้านนะเขาเจ้าสิเลี้ยงนกไว้ นกแก้ว นั่นอยู่ในครัวนั่นค่ะ มันติดกับสวนผักพอดีเลยค่ะ บางทีก็สิมีเสียงนกเสียงไก่มารบกวน ไล่ไปเรียบร้อยแล้วยังไปขันอยู่ทางนั้นอยู่ มาเบิ่งผักกวางตุ้งค่ะ ผักกวางตุ้งต้นพันธุ์นี้สิออกดอกช้าค่ะ กำลังงามคือกัน เดี๋ยวต้องคอยมาเด็ดใบล่างเพิ่นออก หนอนก็กินพี่น้อง มาส่องหนอนทุกคืนทุกคืน เพราะว่าเฮาบ่ได้ใส่สารเคมี มีแต่ฮอยหนอนกินค่ะ พุ้นน่ะ มาหาหนอนประมาณ 2 ทุ่ม 3 ทุ่ม หลังจากนั้นเฮาก็นอนเนาะ เฮาก็บ่ได้มาจอบอยู่เบิดคืนแล้ว เบิ่งแหน่เพิ่นกินของข้อย กล่องโฟมนี่จนพุ้นเบิด ต้นก็น้อยๆ กินคักกินแหน่เบิ่งแหน่ <laughs> โอ้ย บ่มีความเจริญเติบโตเลย หนอนกินหลาย ต้นงามก็งาม ต้นบ่งามก็มีพี่น้อง บ่งามก็บ่เป็นหยัง เพราะว่าเฮาบ่ได้ปลูกขาย เฮาปลูกกินเอง แบ่งหนอนกินนำ คนกินนำ แต่ว่าหนอนนี่มันสิกินหลายกว่าคน เบิ่งทรงละค่ะ มาเบิ่งต้นนี้ กล่องโฟมนี่ต้นงามๆ ค่ะ ใบก็เป็นเหลืองๆ แล้ว สิมาเพิ่มปุ๋ยให้เพิ่นอีกก่อน ต้องมาเก็บใบล่างออกก่อนค่ะ จั่งสิใส่ปุ๋ยพรวนดิน มาเบิ่ง ใบก็บ่งามแล้ว เพิ่งใส่ปุ๋ยไปเทื่อเดียว เดี๋ยวสิมาเพิ่มรอบสอง มาเก็บใบล่างออกก่อนพี่น้อง เก็บใบล่างออกก่อน ก่อนเฮาสิใส่ปุ๋ย พอดีช่วงนี้ฝนตกดีดี ก็ไคแน่ว่าช่วงยามมื้อเช้าก็มีแดดแหน่จักหน่อย พอได้รับแสงแดด ก็สิมาเพิ่มอาหารให้เพิ่น เก็บใบล่างออกก่อนค่ะ ใบล่างนี่เอาไปให้เป็ดให้ไก่กิน แล้วก็สิพรวนดิน พรวนดินแล้วก็สิใส่ปุ๋ย ใส่ปุ๋ยแล้วก็รดน้ำอีกจักหน่อย บ่รดน้ำหลายเพราะว่าเบิ่งแล้วฝนก็สิตกอีกอยู่ค่ะ ท่าทางฝนสิตกอยู่ตอนบ่ายนี่ ฝนตกตอนบ่ายทุกมื้อทุกมื้อ แต่ว่าก็ตกบ่แฮง ตกพอได้ชุ่มเย็นชุ่มฉ่ำนี่ล่ะ เฮาสิใส่ปุ๋ยสูตร 15 ค่ะ สวนเฮานี่สิบ่แม่นสวนเกษตรอินทรีย์ 100% ค่ะ แต่ว่าสิใส่ปุ๋ยเคมีอยู่ อันสิบ่ใส่สารเคมีมาฉีด พวกยาฆ่าแมลงจั่งซี้ บ่ใส่ค่ะ ใส่วิธีเก็บหนอนเอา เพราะว่าผักใบจั่งซี้ เฮาเก็บกินประจำนะ มันฉีดยาบ่ได้ เป็นอันตรายโตเฮาเองนี่ล่ะ เอาไปให้ไก่กิน เอาไปให้ไก่ตอด ไก่แจ้ซุมมันฮ้องอยู่นี่ล่ะ ซุมมันขันอยู่นี่ล่ะ ธรรมชาติคักพี่น้อง ไก่แจ้ขันอยู่เบิดมื้อ ขันจนหนวกหูพุ้นล่ะ <laughs> จักหน่อยนี่ ค่ำๆ มาจักหน่อยก็นกแก้ว นกแก้วก็ฮ้องดีคัก นกแก้วมันบ่มีหมู่ มันเหงา เสร็จแล้วเฮาก็สิมาพรวนดิน พรวนดินถมฮากเพิ่นก่อน จั่งเอาปุ๋ยมาโรยค่ะ เด็ดใบล่างเรียบร้อย มาใส่ปุ๋ย ใส่บ่หลาย โรยไปนิดนึง ย้านเพิ่นเค็มไป เพราะว่าดินปลูกเฮานี่ค่ะ ผสมมีสารอาหารหลายอยู่ค่ะ ใส่อันขี้งัว ใส่แกลบ ปุ๋ยขี้วัว ใส่ส่ำนี่ก็พอค่ะ ใบผักก็กรอบกรอบพี่น้องเอ้ย สูนแฮงก็บ่ได้ หักเบิด ต้องคอยระวังระวัง มาเบิ่งหนอน อันนี้หนอนน้อยๆ ตัวน้อยๆ นี่ อันตรายคักเด้อพี่น้อง มันแนมบ่ค่อยเห็น นี่ ใบพุนเบิด ถ้าหนอนโตใหญ่ ยามกลางคืนมันสิหนอนโตใหญ่ มันสิเห็นดี แต่ว่าถ้าหนอนโตน้อยๆ จั่งซี้ เบิ่งยากพี่น้อง มันเขียวเข้ากันกับใบผักเฮาเลยนะ พุ้นนะ ใบพุนเบิด พุ้นนะ เนี่ย หนอน ต้องมาคอยเก็บออก หนอนน้อยๆ นี่กินยามกลางเว็นกลางคืน แต่ว่าหนอนโตใหญ่ๆ นั่นกินแต่ยามกลางคืน โตน้อยนี่กินตลอดเลย อันนี้ก็ขี้ไว้ให้เบิ่งต่างหน้า อันนี้เป็นขี้ของหนอนใหญ่ กินแต่คืนนี่ เมื่อคืนนี่ก็มาเก็บได้สองโต เสร็จแล้วเราก็สิเอาน้ำมารด เสร็จแล้วถอนหญ้าออกไปนำพี่น้อง หญ้าก็ขึ้นอยู่เด้ อย่าว่าบ่ขึ้น ปลูกผักในกล่องโฟมนี่ ดอกหญ้าก็มีปลิวมาใส่ค่ะ ก็ต้องคอยถอนหญ้าออก แต่ว่ามันก็สิบ่หลายคือจั่งเฮาปลูกลงกับพื้นดินเลยเนาะ เสร็จแล้ว รดน้ำทีนี้ บ่ต้องรดหลายค่ะ เพราะว่าฝนมันตกอยู่